วันนี้เราจะมารีวิว
พิซซ่าขนมเบอร์เกอร์
<laughs> พิซซ่าตรงไหนวะ อ่ะ พี่ปน ครับ
โคพีเกิดด้วย
เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ
ลองดมดมดิ
อืบโอ้โหมันจะฟั่มไหมลูก
ดมดมก่อน
เดี๋ยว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 ป้าทำอย่างนี้ให้ อ้าว
อ่าดมดมดม
มาดมดิ
เออหอม
อืมหอมมากไหม
ดมดิ
อืมโอ้ยหอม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 โอ้ตัวอะไรมั่งนะลูก
หนอน
นอนเหรออืม
หมู กับหมีผัก
พี่เคี้ยวดีๆลูก พี่เคี้ยวดีๆ เดี๋ยวติดคอ
มันมีหมีด้วย
อืมเคี้ยวให้แหลกๆนะลูกนะ
ผัก
อ้าวกูยืดโอ้โห พี่ปนอร่อยไหมครับ
จะหากินใหม่
โอ้ขอให้กินใหม่ พี่ไอ้อร่อยไหมคะ อืม โอ้โห หน้าตามันน่ารักดีนะ
มีผักด้วย
อื
จะใส่กล่องมันคือเยลลี่
ม โอเค
นี่มันจะใส่กล่อง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย